ตอนนี้นะครับรถไฟขบวน รถเร็วนะครับที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ต้องทางสุไหงโกลก ไปทางกรุงเทพนะครับกำลังจะลอด สะพานเกือกม้านะครับชุมชนบ้านสวนกล้วย ลอดสะพานยกระดับนะครับสาย นครปฐมกาญจนบุรี วันนี้ทำขบวนโดย ฮิตาชินะครับ ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์สี่ครับ พ่วงตู้นอนปรับอากาศมาแค่สองคันนะครับชั้นสองนะครับ กำลังผ่านชุมชนบ้านเมงครับ มีขบวนด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับจอดหลีกรางสองนะครับที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับถ้ามองไกลๆนะครับจะเห็นว่ามีขบวนด่วนพิเศษที่สี่สามจอด ให้ที่รางสองนะครับ ตอนนี้ขบวน รถเร็วนะครับที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ จอดขบวนเลยนะครับ น่าจะชะลอให้กับขบวน ด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับ เข้าจอดทางสองให้สนิทก่อนนะครับ ตอนนี้ รถเร็วหนึ่งเจ็ดสองเคลื่อนขบวนแล้วนะครับ ขบวนด่วนพิเศษที่สี่สามจอดสนิทแล้วนะครับที่รางสอง หนึ่งเจ็ดสองก็เคลื่อนตัว ออกไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ